สวัสดีครับ พบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาพาน้องๆนะครับมาสุ่มเกลือนะครับ จริงๆก็มันก็มีของดีในนั้นแหละ <laughs> แต่ปัญหาคือเราไม่เคยได้ของดีๆอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งในแพ็ค B นะครับนะ Flashback B นะครับนี่ครับ จะเห็นว่ามีนักเตะที่แบบน่าสนใจมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นป็อกบา โรนัลโด แม็กควายนะครับ วิลเลียนนะครับเอาง่ายๆนะ ทุกคนมารวมกันที่แพ็ค B นี่แหละครับนะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องๆครับ มาลุ้นโรนัลโดนะครับ มาหาโรนัลโด หรือป็อกบา หรือแม็กควายใครก็ได้อ่ะสามคนเนี้ยใครก็ได้ได้หมด หรือว่าในนักเตะไอคอนก็ได้เหมือนกันนะใน 10 แพ็คนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับเรามีแพ็คอยู่ที่มีเพชรนะ 3,000 นะครับตรงนี้เราจะเปิดแพ็ค เราจะเปิดเพชรก่อนนะ เปิดเพชร2แล้วก็ใช้ FIFA Point อีก 8 นะครับนะรวมเป็น 10นั่นเองครับ แต่เราจะเปิดทีละครั้งนะครับอ่ะเริ่มจากเพชรก่อนแล้วกันนะไม่เดี๋ยวต้องเอาของล่อก่อน ต้องเอาของล่อก่อน <laughs> เอาของล่อก่อน เอา FIFA Point ก่อนนะ FIFA Point ล่อก่อนว่าเฮ้ยเราเติมเงินนะ เราเติมเงินนะ ไม่ใช่ว่ามีแค่เพชรก็เติมก็เปิดได้อะไรอย่างนี้นะเรามี FIFA Point สองแสงสองแสงแพงเสมอ สองแสงแพงเสมอครับผม ดีเหรอ เฮ้ย ใช่เหรอ ใช่เหรอ1,200,000เองอะอะไรเนี่ยอีกทีนี้อีกทีอ่ะ1,000 FIFA Point ไปแล้วครับผม1,000 FIFA Point ไปแล้วหนึ่งแสงที่สองแสงสองแสงสองแพงเสมอเย้โอ้ไม่ได้เลย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาเพชรแล้วกันเอารอบนี้เอาเพชรสักสองนะ แบบสลับกันสลับกันอะไรเงี้ยแบบให้ EA งง เฮ้ยตกลงมีเพชรหรือว่ามี FIFA Point อะไรเงี้ยนะดูดีดูดีมาสองแสง โอ้โหสองแสงไม่ได้แล้วนะ เอาสามแสงดีกว่าสามแสงดีกว่า มาเพชรอีกรอบหนึ่งสามแสงนะ เมื่อกี้สองแสงไม่ไหวจะเคลียร์เลยนะครับสองแสงไม่ไหวจะเคลียร์เลยสามแสงดูสิสามแสงสอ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 ง
เลี้ยวซ้ายได้ค่ะยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ น้ำดื่มจุดน้ำดื่มตรงนั้นแล้วก็มีมัลเบอรี่ด้วยนะคะ
สาม
รู้จัก
โอ้โห
น้ำสตรอเบอรี่
<laughs> และดูสิ้นหวังมากเลยอ่ะ และดูสิ้นหวังมากเลยอ่ะมาแสงที่5แสงที่5มา ดูซิดูซิ
ฝากเติมสตาฟทุกคนด้วยนะคะ
1 3แสง3แสง3แสงแพงเสมอ2นะครับ2 2 2 2 2
เด็กๆจากคุณจำนวนใช่ไหม
2แล้วก็3มา โอ้โหไม่วอล์กเลยว่ะเฮ้ยกด5แพ็คแล้วไม่วอล์กเลยนะ
แบบว่า
โอเคครับเดี๋ยวเราต้องมาดูตรงข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะฮะ <laughs> เพราะว่ามันออกแบบว่าแปลกๆมากเลยอ๋อ 70% คือแบบเงินโอ้300กว่าล้านก็มีนะ ในส่วนของนักเตะนะครับนักเตะ ถ้าจะเป็น110 119% 111 4% 112 1.9 113 ก็จะเป็น113 114 จะเป็นน้อยกว่า 1% นะครับ ยิ่ง115ก็น้อยกว่า 1% ด้วยนะ โอ้โห โอ้อัตราการ drop นี่มันค่อนข้างน้อยนะแต่ว่าถ้าได้เงินก็ดีนะถ้าได้เงินเดี๋ยวนะ300นี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยน้อยกว่า 1% โอ้ อะไป ไหนๆก็มาแล้วครับ สุ่มต่อครับสุ่มต่อไม่รอแล้วนะ2แสง2แสงแล้วกันนะ3แสงก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะเมื่อกี้1 2อ่ะวอล์กมาหน่อยดิ10ตัวนี่จะวอล์กโอ้โหไม่วอล์กเลยว่ะ เฮ้ย เวอร์เกิน นี่เปิดไป6แล้วนะเนี่ย เปิดไป6ยังไม่มีใครออกมาเลยอ่ะ คิดเอาแล้วกันนะครับทุกคนครับ ว่าการที่โรนัลโดไปถึงพันล้านเนี่ยอาจจะไม่แปลกแล้วนะ อาจจะไม่แปลกใจแล้วนะ คือมันออกยากอ่ะ114นี่แบบน้อยกว่า 1% อ่ะ แพ็คมันถูกด้วยแหละ500แต่ถ้า2,500อาจจะมีโอกาสที่จะออกมากกว่านี้นะ มา ภารกิจตามหาพีโดครับโอ้โห โอ้ พอจะรู้เรื่องอยู่นะเนี่ยอีก3แพ็คอีก3แพ็คมาหน่อยดี มาหน่อย โอ้เอาปอกปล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 ามาหน่อยปอกปลามาหน่อย ปอกปลาปอกปลาปอกปลามาหน่อยมาหน่อย1แสง2แสง มา โอ้โหไม่วอล์กเลยว่ะทุกคน โอ้น่าเกลียดเกิน ไม่วอล์กจริงๆนะ คือแบบ อีก2ทีครับอีก2ที อ่ะ10ครั้งนี้จะดูซิว่า จะไม่ออกจริงๆหรอ1 2เฮ้ยสวิต CM ใครวะ โอ้โหกว่าจะออกมาแต่ละตัว
น้องมา
อ่ะสุดท้ายครับทุกคนครับสุดท้ายครับผม สุดท้ายขอโดหน่อยเถอะขอโดนะขอโดนะไม่เอาแล้วป๊อกบาเอาโดดีกว่านี่ดูโหดู stat โดน่าสนใจมากเลยสูงต่ำเลยนะ มาครับทุกคนครับ2แสงครับผม2แสง 1 2เฮ้ยโดต้อง7ป่ะ7แสงป่ะ ไม่นะ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะ โอ้โหทุกคน เกลือสุดๆเลยว่ะแพ็คนี้ ถ้าใครโชคดีก็กดครั้งเดียวก็น่าจะได้นะแต่พี่แบบกดไป10รอบแล้วนะครับ ไม่ได้เลยครับทุกคนครับ ก็คงจะประมาณนั้นแหละนะทุกคนไหนๆก็ไหนๆละ ก็ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ว่าจะกดแพ็คนี้ต่อไม่เอาละ นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ ได้เกลือมากิน